คุณปนันครับ
อนันต์อนันต์จ้า
คุณปนันครับวันนี้เล่นได้ดีมากเลยนะครับดอกไม้ครับ
อนันต์
ขอบคุณนะคะ
ดอกไม้เนี่ยมันกระจอกเกินไปสำหรับอนันต์นะจ๊ะ อย่างเฮียเนี่ยมันต้องนี่ว่าถึงจะคู่ควรกับอนันต์ รับไว้นะจ๊ะ
เออ คุณปานันครับ วันนี้คุณสวยมากเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ผมอยากชวนไปทานข้าวด้วยกันต่อนะครับ
เฮ้ยทานข้าวกับอ้วนนี่อร่อยกว่าใช่ไหมจ๊ะ
ไปทานกับผมดีกว่านะครับ
ไม่ได้
ได้ครับ
ขอโทษครับ